ไม่มีเงินก้อนแต่อยากมีทองใส่ใครว่าทำไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นผ่อนทอง โทรศัพท์มือถือ เครื่องใช้ไฟฟ้า อยากผ่อนอะไรก็ขอให้บอกมิ้นค่ะ สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ สาวิตรีชื่นจิตจากเพจผ่อนทองใส่ก่อนผ่อนทีหลังค่ะ เพราะทองคำเป็นอีกหนึ่งทรัพย์สินทางเลือกที่น่าลงทุนหรือเก็บออมเพื่ออนาคต ยิ่งเวลาผ่านไปมูลค่าของทองคำก็ยิ่งสูงขึ้น อีกทั้งยังใช้ในการแลกเปลี่ยนได้อีกด้วย โดยปกติแล้วการซื้อทองคำมักจะใช้เป็นเงินก้อน ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการเงินของผู้ซื้อค่ะ มิ้นเลยมีบริการออมทองและผ่อนทองในนามมิ้นผ่อนทองค่ะ การชำระไม่ว่าจะเป็นรายเดือนหรือว่าชำระเป็นงวด ก็สามารถวางแผนการออมหรือว่าผ่อนได้ด้วยตนเองค่ะ ที่สำคัญคือการผ่อนทองกับมิ้นนะคะ ราคาถูกกว่าหน้าร้านค่ะ นอกจากนี้มิ้นยังมีบริการผ่อนโทรศัพท์มือถือ เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆอีกด้วยนะคะ หากตัดสินใจได้แล้วอย่ารอช้าค่ะ รีบติดต่อเข้ามาที่ Facebook Fanpage ผ่อนทองใส่ก่อนผ่อนทีหลังค่ะ ไม่ว่าจะผ่อนทองออมทองซื้อทองสด อย่าลืมนึกถึงมิ้นผ่อนทองนะคะ